พอมาถึงสถานการณ์วันนี้ผมคิดว่าเราอยู่ในภาวะที่เกือบจะทำอะไรไม่ค่อยถูกแล้วนะครับหลังจากที่ไม่คาดคิดว่าเมียวดีจะแตก อย่างแรกเลยก็คือว่ากระแสของความวุ่นวายโกลาหลเนี่ยจะผลักดันให้ประชาชนชาวพม่าจำนวนหนึ่ง ก็ไม่เฉพาะคนชาวพม่านะครับทุกชาติพันธุ์นั่นแหละที่อยู่ในบริเวณนั้นก็จะต้องหนีเอาตัวรอดแล้วก็ที่ที่เขาคุ้นเคยที่สุดก็คือประเทศไทย หลักการระหว่างประเทศเรามีหน้าที่ที่จะต้องเปิดพื้นที่ปลอดภัยให้กับประชาชนเหล่านี้เพราะว่าไม่มากก็น้อยเนี่ยเพราะเขาคุ้นเคยกับประเทศไทยเราจะต้องรับมือกับผู้อพยพจำนวนขนาดมากมายขนาดนั้นแล้วก็การส่งความช่วยเหลือเนี่ยจะเกิดขึ้นได้อย่างไรเราคงจะต้องทำตัวเป็นคนไกล่เกลี่ยศึกแล้วล่ะว่าสถานการณ์นี้จะต้องบอกว่าเป็นเรื่องของเขาเราไม่เกี่ยวคงไม่ได้แล้วล่ะครับก็ต้องคำนึงถึงว่าถ้าสงบศึกโดยไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะต้องทำอย่างไรเรามีข้อมูลพอสมควรแล้วล่ะว่าใครเป็นใครพื้นที่ของใครอยู่ตรงไหนเราก็ควรจะมีจุดยืนของเราว่าเราจะสนับสนุนอะไรนะครับ
คือภาวะอยู่ในสถานการณ์ที่สับสนอลหม่านแล้วก็คงจะโกลาหลไปอีกพักใหญ่แบบนี้นะคะ ผลกระทบกับ ฝั่งของไทยนะคะ ทั้งผู้อพยพทั้งเรื่องของการค้าการบริหารจัดการพื้นที่พี่สุภลักษณ์ประเมินยังไงบ้างคะสิ่งที่ทางการไทยเราต้องเตรียมรับมือ
ไทยมีเรื่องจะต้องทำหลายอย่างมากนะครับแต่จริงๆแล้วก็มีเสียงเตือนมาตั้งแต่ก่อนนี้เป็นปีๆแล้วนะครับว่าไทยเนี่ย ให้เตรียมรับสถานการณ์นี้ว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆแต่ว่าที่ผ่านมาก็ดูเหมือนทางที่ฝ่าย ทางการก็ดูจะไม่ค่อยเอาจริงเอาจังกับการเตรียมการสักเท่าไหร่ก็มีแต่เฝ้าดูเฝ้าดูแล้วก็มีความเชื่อมั่น ในตัดมาดอมากจนเกินเหตุเพราะว่าพอมาถึงสถานการณ์วันนี้ผมคิดว่าเราอยู่ในภาวะที่เกือบจะทำอะไรไม่ค่อยถูกแล้วนะครับหลังจากที่ไม่คาดคิดว่าเมียวดีจะแตกแล้วก็เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยผลกระทบ 2-3 อย่างนะครับที่ผมเห็นแน่ๆที่จะต้องทำอย่างแรกเลยก็คือว่ากระแสของความวุ่นวายโกลาหลเนี่ยจะผลักดันให้ประชาชนชาวพม่าจำนวนหนึ่ง ก็ไม่เฉพาะคนชาวพม่านะครับทุกชาติพันธุ์นั่นแหละที่อยู่ในบริเวณนั้นก็จะต้องหนีเอาตัวรอดแล้วก็ที่ที่เขาคุ้นเคยที่สุดก็คือประเทศไทยเพราะฉะนั้น ประเทศไทยมีหน้าที่นะครับโดยทางศีลธรรมหรือโดยหลักการระหว่างประเทศเรามีหน้าที่ที่จะต้องเปิดพื้นที่ปลอดภัยให้กับประชาชนเหล่านี้เพราะว่าไม่มากก็น้อยเนี่ยเพราะเขาคุ้นเคยกับประเทศไทยมีอะไรก็หนีมาพึ่งประเทศไทยเพราะฉะนั้นประเทศไทยก็ ทำตัวเป็น ไส้ไม้ไส้ระกำใจดำผลักดันเขากลับออกไปในพื้นที่ซึ่งกำลังสู้รบกันอยู่เนี่ยก็ไม่สมควรอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นไทยก็คงจะต้องเตรียมทั้งหนึ่งในแง่พื้นที่2การรักษาความปลอดภัย3งบประมาณอันนั้นก็จะต้องหานะครับก็ต้องระดมความช่วยเหลือจากนานาชาติเท่าไหร่ที่ต้องทำอย่างที่สองเลยเนี่ยมันก็เป็นปัญหาในเชิงทางการทูตนะครับเพราะว่า เดิมเนี่ยรัฐบาลเก่าๆของไทยในสมัยก่อนหรือแม้แต่รัฐบาลนี้ก็เด็กก็ยังญาติดีกับตัดมาดอกับรัฐบาลทหารที่อยู่ที่เนปิดออยู่ทีนี้ทางนั้นเนี่ยเพื่อที่จะปราบปรามฝ่ายต่อต้านเขาต้องขอความช่วยเหลือแน่ๆอย่างน้อยที่สุดเนี่ยอาจจะขอให้ไทยซีลชายแดนเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้ ฝ่ายต่อต้านนั้นหลบหรือใช้ไทยเป็นฐานในการต่อสู้หรือใช้แม้กระทั่งพื้นที่สำหรับ เช่นกลับเครื่องบินนะครับเราต้องเข้าใจว่าเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดก็คือว่าอย่างที่พบนะครับเพราะว่าเครื่องบินเจ็ตเวลาเขาจะโจมตีทางอากาศเนี่ย พื้นที่บางส่วนมันยื่นเข้ามาในฝั่งไทยเพราะฉะนั้นเครื่องบินของเขาจะต้องมากลับ ในประเทศพื้นที่ใน air space ของไทยถ้าหากไทยไม่อนุญาตทำนั้นการโจมตีทางอากาศมันก็เกิดขึ้นไม่ได้แต่ก็เกิดขึ้นไม่ได้ก็มีโอกาสว่าตัดมาดออาจจะพ่ายศึกในครั้งนี้แต่เขาก็คงต้องขอความร่วมมือจากทางการทหารไทยซึ่ง แสดงตัวว่าเป็นมิตรกับตัดมาดอมาโดยตลอดเนี่ยจะต้องวางตัวอย่างไรว่าจะให้เขาเข้ามาไหม แต่คือตามหลักการเนี่ยไม่ควรจะให้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าโดยฐานะที่เป็นมิตรกันทหารต่อทหารพูดกันรู้เรื่องตอนนี้กำลังปราบศัตรูของชาติอยู่จะพูดยังไง จะอธิบายอย่างไรนะครับอันที่สาม ซึ่งผมคิดว่าประเทศไทยพยายามจะทำแล้วก็ที่ผ่านมาก็มีเสียงเตือนแต่ว่าก็ทำผิดพลาดไปก็คือการเปิด humanitarian corridor ซึ่งตอนนี้จำเป็นมากที่จะต้องส่งมอบความช่วยเหลือแล้วแหละเดิมเนี่ยเราก็ไปพึ่งพิงกลไกของฝ่ายรัฐบาลทหารพม่าค่อนข้างจะมากเพราะฉะนั้นการส่งมอบเนี่ยตอนนี้เนี่ยพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยไม่ปลอดภัยแล้วแล้วก็ไม่สามารถที่จะส่งมอบความช่วยเหลือใดๆเข้าไปได้อีกต่อไปแล้วโครงการนั้นจะอยู่มันก็ต้องมาเปลี่ยนรูปแบบนะครับก็อาจจะกลับไปหาข้อแรกอย่างที่ผมว่าก็คือจะต้องมาพิจารณาโดยภาพโดยองค์รวมว่าเราจะต้องรับมือกับผู้อพยพจำนวนขนาดมากมายขนาดนั้นแล้วก็การส่งความช่วยเหลือเนี่ยจะเกิดขึ้นได้อย่างไรและข้อสุดท้ายซึ่งผมคิดว่าสำคัญก็ประเทศไทยก็มีคนเรียกร้องให้แสดงบทบาทนี้ตั้งนานแต่ก็ยังไม่มีแผนการที่ชัดเจนนี่คือว่าเราคงจะต้องทำตัวเป็นคนไกล่เกลี่ยศึกแล้วล่ะว่าสถานการณ์นี้จะต้องบอกว่าเป็นเรื่องของเขาเราไม่เกี่ยวคงไม่ได้แล้วล่ะครับ ถ้ามันมีโอกาสจริงๆผมเข้าใจว่าทั้งกองทัพและก็สมช.และก็รัฐบาลกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยมี contact กับ KNU มี contact กับ NUG และมี contact กับตัดมาดอรัฐบาลทหารพม่า SAC ทุกฝ่ายแล้ว มันก็ถึงเวลาอันสมควรนะครับว่าจะต้องพิจารณาว่าจะสงบศึกคราวนี้อย่างไรตอนไหนถึงจะเหมาะสม ก็ต้องคำนึงถึงว่าถ้าสงบศึกโดยไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะต้องทำอย่างไรจะให้พวกเขามาคุยกันในประเทศไทยไหมแค่ไหนถึงพอเมื่อไหร่จะหยุดโจมตีกันพื้นที่ตรงไหนควรจะโอนให้ใครได้แล้วหรือยังมันปลอดภัยเพียงพอแล้วหรือไม่อันนี้เป็นรายละเอียดที่ผมคิดว่ามันคงจำเป็นจะต้องมีคนคิดเรื่องนี้ ให้รอบคอบให้ลึกซึ้งเพียงพอนะครับเรามีข้อมูลพอสมควรแล้วล่ะว่าใครเป็นใครพื้นที่ของใครอยู่ตรงไหนแล้วแผนการในอนาคตล่ะเป็นอย่างไรเราคงไม่พูดถึงเรื่องแค่สงบศึกเฉยๆแล้วยังไงเพราะว่าเป้าหมายของการต่อสู้ในคราวนี้ไกลนะครับค่อนข้างจะไกลแล้วก็รัฐบาลเอกภาพแห่งชาติก็ดี KNU ก็ดีมีเป้าหมายที่ไกลกว่าการสงบศึกธรรมดามีเป้าหมายที่ไกลกว่าสัญญาสันติภาพแล้วแหละซึ่งเรื่องนี้คนที่ติดตามเรื่องพม่าทราบดีว่าเป้าหมายมันไกลมากเมื่อมันไกลมากเนี่ยมันก็จะต้องมีทั้งแรงผลักแรงต้านนะครับเพราะฉะนั้นไทยก็คงจะต้องพิจารณาเรื่องนี้อย่างชัดเจนเราก็ควรจะมีจุดยืนของเราว่าเราจะสนับสนุนอะไรนะครับ
ค่ะ อย่างฝั่งของไทยเนี่ยนะคะ คือเจ้าภาพหลักมันควรที่จะเป็นใครคะพี่สุภลักษณ์ กระทรวงการต่างประเทศ สภาความมั่นคง หรือว่าคือเราต้องประสานงานไปถึงระดับอาเซียนเพราะว่าเมื่อ
คือตอนนี้มี
มันน่าจะดู มีความร่วมมือจากหลายฝ่ายนอกเหนือจากไทยด้วยไหมคะ
ในเชิงนโยบายเรามีหน่วยงานหลักๆนะครับ3หน่วยก็คือกระทรวงการต่างประเทศสภาความมั่นคงแห่งชาติและกองทัพ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้ง3ส่วนเนี่ยคงต้องเป็นเอกภาพและนั่งคุยกันพอสมควรเมื่อก่อนเนี่ยกองทัพมีบทบาทนำแล้วก็กระทรวงต่างประเทศไม่ค่อยมีบทบาทตอนนี้กระทรวงต่างประเทศมารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งรัฐบาลพลเรือนเต็มรูปแบบแล้วเนี่ยกระทรวงต่างประเทศต้องเป็นผู้นำนะครับกำหนดทั้งในเชิงยุทธศาสตร์นะครับว่าเราจะมีจุดยืนต่อสถานการณ์และวิกฤตการณ์ในประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างไรนะครับส่วนสมช.นั้นก็ทำหน้าที่ในการดูแลเรื่องความมั่นคงเป็นหลักนะครับนโยบายต่างประเทศนโยบายที่จะต้องติดต่อประสานงานกับรัฐบาลองค์การระหว่างประเทศอื่นๆนั่นเป็นหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศสมช.มีหน้าที่จะต้องประเมินความมั่นคงให้ชัดเจนนะครับคำถามใหญ่คือความมั่นคงของใครด้วยว่าที่ผ่านมาเราพูดเฉพาะความมั่นคงในเทอมของการทหารแต่ปัจจุบันนี้มันคงมากกว่านั้นแล้วนะครับเพราะว่าพื้นที่ในบริเวณเราก็ทราบดีมีทั้งทุนสีเทามีทุกสีก็ว่าได้เพราะฉะนั้น ไม่สามารถที่จะมองในมิติที่แคบๆอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นสมช.คงจะต้องคิดถึงแผนการในอนาคตว่าแผนสันติภาพในระยะยาวเนี่ยควรจะหารือกับกระทรวงต่างประเทศว่ามันควรจะเป็นอย่างไรด้วยนะครับและ กองทัพเนี่ยผมคิดว่ากองทัพก็ควรจะ ทำหน้าที่หลักก็คือทำให้พื้นที่บริเวณชายแดนของไทยจริงๆตลอดแนวนะไม่เฉพาะแถวแถวจังหวัดตากหรอกเพราะเราตอนนี้สถานการณ์มันก็จะเริ่มคุกรุ่นตลอดแนวตั้งแต่เหนือยันตกใต้นะครับเพราะว่าฝ่ายต่อต้านก็เปิดเกมรุกตลอดเส้นทางนี้เรายังไม่คำนึงถึงกลุ่ม คารณีเรายังไม่พูดถึงไทยใหญ่สักเท่าไหร่เราไม่พูดถึงที่เลยเนี่ยขึ้นไปอีกว้าก็ดีกระฉินก็ดีโกกั้งก็ดีซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเนี่ยแต่ว่าหนีไม่พ้นที่เราจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของความมั่นคงตามแนวชายแดนเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาในภาพกว้างมากขึ้นนะครับและที่สุดผมอยากจะให้ระหว่างกองทัพเนี่ย ไม่ควรจะคิดหรือไว้ใจตัดมาดอหรือคิดว่าเดี๋ยวตัดมาดอก็เอาอยู่เหมือนอย่างเคยผมคิดว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับเราต้องมีข้อมูลที่มากกว่านั้นแล้วก็ความวางใจที่คิดว่าตัดมาดอเป็นมิตรกับเราตลอดเวลาหรือคิดว่าเขาจะไม่ทำอะไรหรอกเพราะว่าเขาเกรงใจไทยอันนั้นนะเลิกคิดได้แล้วแล้วก็มานั่งทบทวนแผนงานจริงๆว่าเราควรจะมีจุดยืนที่ชัดเจนอย่างไรที่สำคัญที่สุดนะครับกองทัพเองเนี่ยจะต้องมีความเอื้ออาทรต่อประชาชนพลเรือนที่เขาไม่มีอาวุธนะเมื่อมาเนี่ยหลักการสำคัญก็คือเมื่อหนีเข้ามาใครที่ถืออาวุธเข้ามาให้ปลดอาวุธให้หมดสิ่งนี้เป็นงานของกองทัพที่เขาต้องกองทัพจะต้องทำอย่าปล่อยให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใช้ประเทศไทยเป็นที่ พักพิงส่งกำลังบำรุงหรือว่า แอบช่วยเหลือหรือว่าใช้เป็นฐานในการต่อสู้กันนะครับถ้ามีอย่างนั้นเนี่ยควรจะตกลงกันโดยชัดเจนนะครับแล้วก็กองทัพก็ไม่ควรจะหลับตาข้างหนึ่งหรือทำเป็นปากว่าตาขยิบให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งอะไรแบบนี้มันจะทำให้เราเสียจุดยืนหรือเปล่าเพราะฉะนั้น3หน่วยงานนี้ผมคิดว่าต้องนั่งคุยผมก็เชื่อเป็นข่าวดีนะครับที่ท่านนายกเรียกประชุมฝ่ายความมั่นคงแต่ว่าแผนงานของรัฐบาลตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยชัดเจนนักว่า91 92 93เป็นอย่างไรเราทำเหมือนเราตอบสนองต่อสถานการณ์ซึ่งกำลังเกิดขึ้นเฉพาะหน้าทั้งที่เรารู้และเราประเมินได้มาตั้งนานแล้วว่า3 ปีแล้วที่สุดอย่างน้อยสุดมีคนพูดมีคนเตือนตลอดว่าไทยควรจะมีบทบาทที่ active มากกว่านี้3 ปีเนี่ยก็ควรจะมีอะไรที่มันดูเป็นเรื่องเป็นราวมากกว่านี้นะครับปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วควรจะอาเซียนควรจะเรียกประชุมฉุกเฉินได้แล้วแต่อาเซียนไม่เรียกไทยก็ควรจะเป็นตัวตั้งตัวตีในการเรียกนะครับอันนี้จะต้องมีแล้วล่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะอย่างที่ ถามมุมมองพี่สุภลักษณ์นะคะคือไทยเราเนี่ยเป็นแกนนำใช่นะคะแต่ว่าเราดึงอาเซียนมาช่วยด้วยได้ไหมนะคะที่ผ่านมาเราก็ได้ยินข่าวว่ามีมหาอำนาจที่อยู่เกี่ยวข้องอยู่เบื้องหลังนะคะกับเหตุการณ์สู้รบในพม่าด้วยนะคะเราต้องประสานไปถึงระดับที่เป็นประเทศที่เป็นมหาอำนาจด้วยไหมในการที่แก้ปัญหารอบนี้เพราะว่าคือดูเป็นเรื่องใหญ่ที่เราจะต้องจัดการแล้วก็มันอาจจะใหญ่เกินกว่าที่ประเทศเราประเทศเดียวนะคะจะเป็นคนที่ช่วยบริหารจัดการ
ใช่ครับไทยทำประเทศเดียวไม่ได้หรอกแล้วก็เรื่องนี้ก็เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยคือมันเป็นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ด้วยพม่าประเทศพม่าเนี่ยก็เรียกว่าเป็นสนามประลองยุทธของทุกฝ่ายนะครับทั้งภายในและภายนอกในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ที่ ผมเห็นว่ามันค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบนะครับเรามีมหาอำนาจทุกฝ่ายเลยเรามีสหรัฐเรามีจีนเรามีรัสเซียเรามีอินเดียและเราก็มีกลุ่มอาเซียนเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกฝ่ายเนี่ยถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียทั้งหมดนะครับทั้งในเชิงยุทธศาสตร์เชิงยุทธวิธีและเชิงความสัมพันธ์ทั้งหมดที่มีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มอาเซียนก็เมื่อตั้งตนว่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นศูนย์กลางแล้วก็เป็น
ค่ะ
centrality นะครับความ centrality เนี่ยความ relevant ของอาเซียนก็อยู่ตอนนี้ว่าควรจะทำอะไรได้แล้วแต่นี้ สิ่งที่ไทยจะต้องทำแล้วมันภารกิจว่าเป็นภารกิจนะครับที่ต้องทำจะต้องช่วยลาวนะครับลาวเป็นประเทศที่เป็นประธานอาเซียนในปีนี้แต่ว่าเราทราบดีขีดจำกัดในทางการทูตและทักษะในทางการทูตของลาวนั้นอาจจะไม่เท่าไทยเพราะฉะนั้นกลุ่มอาเซียนมีเครื่องไม้เครื่องมืออันนี้อยู่พอสมควรเรามีองค์กรกลไกที่เรียกว่าทรอยกาทรอยกาคือใครบ้างอินโดนีเซียลาวและก็มาเลเซียซึ่งมีทักษะทางการทูตสำคัญนะครับไทยเนี่ย ก็เป็นประเทศซึ่งลาวถือว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องแล้วก็ไว้อกไว้ใจเชื่อใจมากไทยอยู่ในฐานะที่จะช่วยเหลือได้มากนะครับ ทูตพม่าของลาวที่นั่นก็คุ้นเคยกับคนไทยอยู่จำนวนมากผมคิดว่าเนี่ยถึงเวลาที่ประเทศที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยก็คงจะต้องเร่งด่วนหารือแต่ต่อให้ไม่มานั่งประชุมกันป่านนี้ก็ควรจะโทรศัพท์ยกหูหากันคุยกันได้แล้วว่าเราจะทำสถานการณ์นี้อย่างไรเราจะพิจารณาอย่างนี้อย่างไร มีแนวทางกี่ทางเลือกนะครับให้นั่นแต่ว่ามันก็คงจะต้องเริ่มต้นจากการคุยกันซะก่อนถ้าหากว่าไม่มีใครริเริ่ม รอทุกตอนนี้ทุกคนอยู่ในการรอถ้าไทยไม่ได้เริ่มก็ไทยก็อาจจะรอประธานประธานก็อาจจะรอว่าประเทศสมาชิกจะว่าอย่างไรบ้างมันก็คงต้องมีใครสักคนหนึ่งไปผลักดันให้ประธานลาวเนี่ยเรียกประชุมได้แล้วเพราะว่ามันไม่ได้เฉพาะที่เมียวดีนะเมียวดีเนี่ยคนไทยอาจจะตื่นเต้นเพราะมันติดบ้านเราแต่ว่าเราต้องไม่ลืมว่าช่วงประมาณ 2-3 สัปดาห์ตั้งแต่ปีใหม่มาแล้วเนี่ยกองกำลัง ของฝ่ายต่อต้านตลอดแนวอย่างที่ผมเรียนในเบื้องต้นนะครับว่าทั้งด้านทิศเหนือตะวันออกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงเหนือและตะวันตกเนี่ย เขาทำแบบเดียวกับที่ KNU ทำเนี่ยมา50เมืองแล้วแล้วก็อันนั้นเป็นแพลตฟอร์มซึ่งดูเหมือนว่าเริ่มจะประสบความสำเร็จมากขึ้นซึ่งมันก็จะเป็นโมเมนตัมให้สำหรับการสร้างสันติภาพแล้วก็แผนการที่ฝ่ายต่อต้านต้องการจะไปถึงซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ประเทศที่อยู่รอบๆเนี่ยคงจะต้องเก็บ มาคำนึงด้วย ว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปครับ